สวัสดียามเช้านะลูกๆ ผู้ฟังที่รักของแม่ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แสงธรรมคุณแม่บุญเรือง วันนี้แม่ดีใจเหลือเกิน ที่เราได้มาเจอกันอีกครั้ง ในวันที่ลมหายใจของเรายังเข้าและออกอย่างสม่ำเสมอ ลูกเอ๋ย เคยลองสังเกตตัวเองไหมว่า ทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้นมาในตอนเช้า สิ่งแรกที่ลูกคิด หรือความรู้สึกแรกที่แล่นเข้ามาในหัวใจของลูก คืออะไร บางคนตื่นมาพร้อมกับความกังวลว่า วันนี้ต้องเจอเรื่องยุ่งยากอะไรบ้าง เบื่อจังเลยที่ต้องไปทำงาน หรือทำไมชีวิตมันเหนื่อยแบบนี้ ลูกรู้ไหมว่า ความคิดแวบแรกในตอนเช้า มันเปรียบเสมือนหางเสือเรือ ที่จะกำหนดทิศทางของชีวิตลูกไปตลอดทั้งวันเลยทีเดียว ถ้าลูกเริ่มต้นวินาทีแรกของวันด้วยยาพิษที่เรียกว่า ความขุ่นมัว วันทั้งวันของลูก มันก็จะดึงดูดแต่เรื่องที่ทำให้คุณข้องหมองใจเข้ามา ไม่ใช่เพราะโลกนี้โหดร้ายกับลูกนะ แต่เป็นเพราะลูกได้จูนคลื่นสัญญาณของใจตัวเอง ให้ไปรับเอาแต่คลื่นความถี่ต่ำๆเข้ามาหาตัว วันนี้แม่เลยตั้งใจจะพาพวกเรามาทำความเข้าใจและฝึกฝนวิชาสำคัญวิชาหนึ่ง ที่แม่เรียกว่าการอวยพรให้ตัวเองในตอนเช้า มันไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ แต่มันคือวิทยาศาสตร์ทางจิต คือกฎแห่งแรงดึงดูด และคือธรรมะขั้นพื้นฐานที่จะเปลี่ยนนรกในใจให้กลายเป็นสวรรค์ได้ ตั้งแต่วินาทีแรกที่ลืมตา ลูกลองจินตนาการตามแม่นะ สมมุติว่าร่างกายและจิตใจของลูกคือบ้านหลังหนึ่ง พอลูกหลับไป บ้านหลังนี้ก็มืดมิดเงียบสงบ แต่พอเช้าตรู่ทันทีที่ลูกตื่น มันเหมือนลูกเดินไปเปิดหน้าต่างบานแรก ถ้าลูกเปิดหน้าต่างฝั่งที่มีกองขยะ กลิ่นเหม็นเน่าก็จะโชยเข้ามาในบ้านลูกทันที ลูกก็จะหงุดหงิดเหม็นเบื่อไปทั้งวัน แต่ถ้าลูกเลือกที่จะเดินไปเปิดหน้าต่างฝั่งสวนดอกไม้ กลิ่นหอมอ่อนๆ สายลมเย็นๆ และแสงแดดอุ่นๆ ก็จะเข้ามาแทนที่ การอวยพรตัวเองก็คือการเลือกเปิดหน้าต่างฝั่งสวนดอกไม้นั่นเองลูก แต่แม่รู้ดีว่าสำหรับบางคน การจะพูดดีๆกับตัวเองหรือการจะรู้สึกดีกับตัวเองในตอนเช้า มันยากเหลือเกิน เพราะชีวิตที่ผ่านมาอาจจะเจอเรื่องหนักหนา สาหัส หรือมีความผิดหวังซ้ำๆ จนลูกรู้สึกว่า ฉันไม่คู่ควรกับคำอวยพร หรือทำไปก็เท่านั้น ชีวิตมันก็แย่เหมือนเดิม แม่ขอบอกลูกตรงนี้เลยนะว่า ยิ่งลูกรู้สึกว่าชีวิตมันแย่ ยิ่งลูกรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ลูกยิ่งจำเป็นต้องอวยพรให้ตัวเองมากที่สุด มากกว่าใครทั้งหมด เพราะถ้าแม้แต่ตัวลูกเองยังไม่รัก ไม่เมตตา และไม่ปรารถนาดีต่อดวงจิตดวงนี้ แล้วใครเล่าจะทำให้ลูกได้ การอวยพรตัวเองไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าโลกสวย แต่มันคือการกู้คืนอำนาจในการจัดการชีวิตกลับมาไว้ที่ใจเรา มันคือการประกาศเจตนารมณ์ต่อจักรวาลว่า วันนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันขอเลือกที่จะมีความสุข ฉันขอเลือกที่จะเข้มแข็ง และฉันขอเลือกที่จะเป็นมิตรกับทุกสรรพสิ่ง ลูกลองนึกภาพดูนะ วันไหนที่ลูกตื่นมา แล้วมีคนมาด่าลูกแต่เช้า วันนั้นลูกจะรู้สึกแย่ไปทั้งวันใช่ไหม แล้วถ้าแม่บอกว่าคนที่ด่าลูกทุกเช้า ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นเสียงในหัวของลูกเอง ที่พร่ำบอกว่า แกมันไม่เก่ง แกมันขี้แพ้ วันนี้ต้องซวยแน่ๆ ลูกกำลังทำร้ายตัวเองอยู่ รู้ตัวหรือเปล่า วันนี้แม่จะมาสอนวิธีเปลี่ยนเสียงด่าทอในหัว ให้กลายเป็นเสียงสวดมนต์ให้พรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะพรใดๆในโลกนี้ ต่อให้มาจากเกจิอาจารย์ที่ขลังแค่ไหน ก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่ากับพรที่ออกมาจากปากและใจของเจ้าของชะตาชีวิตเอง การเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพลังงานที่บริสุทธิ์ ด้วยจิตที่ตั้งมั่นในกุศล มันจะเป็นกรอกเพชรคุ้มครองลูก ไม่ใช่แค่ให้แคล้วคลาดปลอดภัย แต่จะคุ้มครองใจลูกไม่ให้กระเพื่อมไหวไปกับอารมณ์ของคนรอบข้าง เดี๋ยวในตอนต่อไป แม่จะเล่าให้ฟังว่าทำไมคำพูดเพียงไม่กี่คำที่เราพูดกับตัวเองหน้ากระจกตอนแปรงฟัน ถึงมีอานุภาพรุนแรงขนาดเปลี่ยนโครงสร้างสมอง และเปลี่ยนเส้นทางกรรมของลูกได้ และแม่จะบอกเคล็ดลับว่า ถ้ารู้สึกฝืนใจที่จะชมตัวเอง เราต้องเริ่มจากตรงไหน เพื่อให้ใจมันยอมรับ และเปิดรับพลังงานดีๆ ได้อย่างสนิทใจ ลูกเอ๋ย ต่อเนื่องจากที่แม่ทิ้งท้ายไว้ ว่าทำไมคำพูดที่เราพูดกับตัวเองในตอนเช้า ถึงมีอิทธิพลมหาศาลขนาดนั้น ตามหลักธรรมดา ธรรมชาติ จิตของคนเรานั้นไหลลงที่ต่ำเสมอ เหมือนน้ำนั่นแหละลูก ถ้าไม่มีสติมากั้นไว้ มันก็จะไหลไปสู่ความขี้เกียจ ความท้อแท้ ความอิจฉา หรือความกังวลได้ง่ายมาก โดยเฉพาะช่วงเวลาสลึมสลือตอนตื่นนอน ช่วงเวลานั้นจิตใต้สำนึกของลูกกำลังเปิดกว้างที่สุด เหมือนปราสาทที่เปิดอาซา ใครจะขนอะไรเข้าไปก็ได้ ถ้าช่วงเวลานั้น ลูกเผลอคิดลบ หรือพูดคำไม่ดีกับตัวเอง เช่น โอ๊ย ไม่อยากตื่นเลย หรือ เกลียดวันจันทร์จัง คำสั่งพวกนี้มันจะวิ่งตรงเข้าไปฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกทันที แล้วจิตใต้สำนึกเขาก็ซื่อตรงมากนะลูก เขาไม่รู้หรอกว่าลูกแค่บ่นเล่นๆ เขาจะรับคำสั่งนั้นว่า อ๋อ เจ้านายต้องการความไม่อยากตื่น เจ้านายต้องการความเกลียดชังในวันนี้ แล้วเขาก็จะไปจัดสรรเหตุการณ์ ผู้คน หรือสถานการณ์ที่ทำให้ลูกรู้สึกเบื่อหน่าย รู้สึกแย่ ให้สมกับคำสั่งที่ลูกป้อนเข้าไป นี่แหละ คือเหตุผลที่แม่บอกว่า พรจากปากลูกศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เพราะวาจาคือประกาศสิทธิ์ ยิ่งเป็นวาจาแรกของวัน ยิ่งมีความขลัง ทีนี้ หลายคนอาจจะเถียงแม่ในใจว่า แม่จ๋า ก็ชีวิตมันเครียดจริงๆ หนี้สินก็เยอะ งานก็หนัก จะให้มาพูดว่าชีวิตดีจัง มีความสุขจัง มันจะไม่ใช่การโกหกตัวเองหรือแม่ แม่เข้าใจลูกนะ แม่เข้าใจความหนักอึ่งที่ลูกแบกไว้ แต่แม่ขอบอกแบบนี้ การอวยพรตัวเองไม่ใช่การปฏิเสธความจริงว่าเราไม่มีหนี้หรือไม่มีปัญหา แต่การอวยพรตัวเองคือการเติมเชื้อเพลิงให้รถยนต์ที่กำลังจะออกเดินทางไกล ลูกลองคิดดูสิ ถ้ารถลูกน้ำมันใกล้หมด เครื่องยนต์ก็เก่า เปรียบเหมือนปัญหาชีวิตที่มีอยู่ แล้วลูกยังจะเอาแต่ทรายไปกรอกใส่ถังน้ำมันอีก ด้วยการบ่นด่าตัวเอง รถคันนั้นจะวิ่งไปถึงจุดหมายได้อย่างไง มันก็ต้องพังกลางทาง การอวยพรตัวเองคือการเติมน้ำมันเกรดดีที่สุดเข้าไป คือการหล่อลื่นเครื่องยนต์ด้วยความเมตตา เพื่อให้ลูกมีแรง มีสติปัญญา และมีกำลังใจที่จะขับเคลื่อนชีวิต ฝ่าฟันปัญหาเหล่านั้นไปได้ต่างหาก มันคือการเตรียมความพร้อมของผู้เล่น ก่อนลงสนามจริง คราวนี้ มาถึงจุดที่ลูกสงสัยว่า แล้วจะเริ่มยังไง แม่ขอให้ลูกเริ่มจากการสังเกตก่อน พรุ่งนี้เช้า ทันทีที่ลืมตา แม่ขอให้ลูกอย่าเพิ่งรีบคว้าโทรศัพท์มือถือ อย่าเพิ่งรีบเช็คข่าวสารเรื่องชาวบ้าน ให้เวลากับเจ้าของลมหายใจนี้ก่อน
ให้ลูกวางมือลงบนหัวใจของตัวเอง เบาๆ สัมผัสถึงจังหวะการเต้นของมัน ตึก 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 หัวใจดวงนี้ทำงานเพื่อลูกมาตลอดชีวิต ไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยลาป่วย แม้ตอนลูกหลับเขาก็ยังทำงาน ลูกเคยขอบคุณเขาไหม เริ่มจากตรงนี้แหละลูก เริ่มจากความกตัญญูต่อร่างกายสังขารของตัวเอง กล่าวคำว่า ขอบคุณนะ ที่วันนี้ยังตื่นขึ้นมา ขอบคุณนะที่ยังเต้นเพื่อฉัน คำง่ายๆแค่นี้แหละลูก มันจะไปสั่นสะเทือนความรู้สึกภายใน จากที่เคยรู้สึกขาดแคลน มันจะเริ่มรู้สึกเต็มตื้นขึ้นมา เพราะอย่างน้อยที่สุด ลูกยังมีสมบัติที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือชีวิต เมื่อจิตใจเริ่มอ่อนโยนลงด้วยคำขอบคุณแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือการให้อภัย เพราะคนเรามักจะแบกความผิดพลาดของเมื่อวานข้ามคืนมาด้วย ตื่นเช้ามาก็เอาแล้ว นึกถึงเรื่องที่ทำพลาดไป นึกถึงคำพูดที่ไม่ดีของเมื่อวาน แม่ขอให้ลูกวางถุงขยะเน่าๆถุงนั้นลงก่อน บอกกับตัวเองว่า เรื่องเมื่อวานจบไปแล้วกับพระอาทิตย์ที่ตกดิน วันนี้ฉันคือคนใหม่ วันนี้คือโอกาสใหม่ ฉันให้อภัยตัวเองในทุกความผิดพลาด และฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่เบิกบาน การพูดแบบนี้ไม่ใช่แค่พูดให้ลมปากผ่านไป แต่ต้องพูดด้วยความรู้สึกที่อยากจะให้อภัยตัวเองจริงๆ เหมือนลูกกำลังปลอบเด็กตัวเล็กๆที่ทำแก้วแตก ลูกคงไม่ตีเด็กคนนั้นซ้ำ แต่ลูกจะบอกว่า ไม่เป็นไรนะลูก เอาใหม่ ระวังกว่าเดิมนะ จงใช้ความเมตตาแบบนั้นกับตัวเอง เมื่อใจเราเบาจากการขอบคุณ และโล่งจากการให้อภัยแล้ว พื้นที่ในใจลูกตอนนี้แหละ พร้อมแล้วที่จะรับพรอันประเสริฐ แต่พรอันประเสริฐที่แม่จะให้ลูกทำไม่ใช่การสวดมนต์ยาวเหยียดเป็นภาษาบาลี ที่ลูกอาจจะไม่เข้าใจความหมายก็ได้ แต่มันคือการสื่อสารโดยตรงกับจิตวิญญาณ ผ่านแววตา เดี๋ยวในส่วนถัดไปแม่จะพาทำสิ่งที่เรียกว่า กระจกเงาสะท้อนใจ มันอาจจะดูเขินอายในช่วงแรก แต่เชื่อแม่เถอะว่า ถ้าลูกผ่านความเขินอายนี้ไปได้ ลูกจะเจอกับขุมพลังที่ลูกตามหามาทั้งชีวิต พลังที่ทำให้ลูกเดินออกจากบ้านด้วยความมั่นใจ อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
มาถึงตรงนี้ แม่หวังว่าลูกจะเริ่มเห็นภาพแล้วนะว่า การเตรียมใจก่อนลุกจากเตียงมันสำคัญแค่ไหน ทีนี้พอเราลุกจากเตียงแล้ว กิจวัตรประจำวันที่ทุกคนต้องทำคือเข้าห้องน้ำล้างหน้า แปรงฟัน ตรงนี้แหละลูก คือนาทีทอง คือเวทีศักดิ์สิทธิ์ที่ลูกจะประกอบพิธีกรรมเปลี่ยนชีวิต แม่ขอให้ลูกมองเข้าไปในกระจก มองเข้าไปในดวงตาของตัวเอง ไม่ใช่มองเพื่อดูว่าวันนี้สิวขึ้นไหม มีริ้วรอยตีนกาเพิ่มขึ้นหรือเปล่า หรือหน้าตาดูโทรมแค่ไหน อย่าเพิ่งไปจับผิดสังขารภายนอก แต่ให้มองทะลุเข้าไปถึงแววตาของคนที่อยู่ในกระจก คนในกระจกคนนั้นคือเพื่อนที่ซื่อสัตย์ที่สุดของลูก เขาผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านสุขผ่านทุกข์ ร้องไห้และหัวเราะมาพร้อมกับลูก แต่ลูกกลับละเลยเขามากที่สุด บางทีลูกก็รังเกียจเขา ตำหนิเขาว่าทำไมไม่เก่งเหมือนคนอื่น ทำไมไม่สวยไม่รวยเหมือนคนอื่น วินาทีนี้ แม่ขอให้ลูกจ้องตาเขา แล้วส่งยิ้มให้เขา ยิ้มที่จริงใจที่สุด แม้ว่าในใจลูกอาจจะยังเศร้า หรือยังกังวล ก็ขอให้ฝืนยิ้มมุมปากขึ้นมานิดนึง กล้ามเนื้อบนใบหน้ามันมีความสัมพันธ์กับสมอง พอเรายิ้ม สมองจะถูกหลอกว่าเรากำลังมีความสุข แล้วสารความสุขมันจะหลั่งออกมาเอง แล้วให้ลูกเอ่ยชื่อเล่นของลูกเอง เอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนที่สุด เหมือนแม่เรียกชื่อลูก แล้วพูดประโยคต่อไปนี้ช้าๆ ชัดๆ ฟังแม่นะ ชื่อลูกนะ นั้น วันนี้เธอทำดีที่สุดแล้วนะ ฉันรักเธอนะ ฉันภูมิใจในตัวเธอ ไม่ว่าวันนี้จะเจอกับอะไร ฉันจะอยู่ข้างเธอเสมอ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดี เป็นวันที่ราบรื่น เป็นวันที่เธอจะได้พบแต่กัลยาณมิตร ขอให้เธอมีสติ มีปัญญา แก้ไขทุกปัญหาได้ง่ายดายเหมือนปอกกล้วยเข้าปาก ลูกเอ๋ย แรกๆที่ทำ ลูกอาจจะรู้สึกกระดากใจ ขนลุก หรือบางคนถึงขั้นน้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ถ้าน้ำตามันจะไหล ก็ปล่อยให้มันไหลนะลูก นั่นคือก้อนน้ำแข็งในใจลูกที่มันเย็นชามานาน มันกำลังละลายจากการถูกความอบอุ่นของความเมตตาเข้าปะทะ น้ำตานั้นคือการชำระล้างปมด้อย รอยแผล และความน้อยเนื้อต่ำใจที่ลูกเก็บกดไว้ การที่ลูกอวยพรตัวเองหน้ากระจก มันคือการสะกดจิตตัวเองด้านบวก มันคือการตอกย้ำลงไปในจิตใต้สำนึกว่า ฉันเป็นที่รัก ฉันมีความสามารถ และฉันปลอดภัย เมื่อลูกรู้สึกว่าตัวเองเต็มจากข้างใน ลูกจะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มหัศจรรย์มาก เวลาลูกเดินออกจากบ้าน ท่าเดินของลูกจะเปลี่ยนไป ไหล่ที่เคยห่อเหี่ยวจะผายออก ใบหน้าที่เคยบึ้งตึงจะผ่องใส แววตาจะมีความมุ่งมั่น แล้วเชื่อไหมลูกว่าคนรอบข้างเขาจะสัมผัสได้ พลังงานดีๆเนี่ยมันเหมือนน้ำหอมนะลูก ต่อให้เรามองไม่เห็น แต่มันหอมฟุ้งไปไกล ใครอยู่ใกล้ก็อยากสูดดม ใครอยู่ใกล้ก็รู้สึกสบายใจ หัวหน้างานที่เคยจ้องจับผิด อาจจะดูอารมณ์ดีขึ้นเมื่อคุยกับลูก ลูกค้าที่เคยเรื่องมาก อาจจะคุยง่ายขึ้น เพื่อนร่วมงานที่เคยนินทาอาจจะเกรงใจลูกมากขึ้น ไม่ใช่ไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรทั้งนั้น แต่เป็นเพราะคลื่นพลังงานที่ลูกส่งออกมา มันเป็นคลื่นของความเมตตาและความมั่นใจ คนเรามักจะตอบสนองต่อสิ่งที่เราส่งออกไป ถ้าเราส่งคลื่นความระแวง ความกลัวหรือความก้าวร้าวออกไป เขาก็จะตั้งการ์ดรับและตอบโต้กลับมาแรงๆ แต่ถ้าเราส่งคลื่นความเย็น ความนิ่ง และความปรารถนาดีออกไป ภูเขาน้ำแข็งในใจคนอื่น ก็จะละลายลง นี่คือเกราะป้องกันภัยชั้นเลิศ ในทางธรรมเราเรียกว่าเมตตาธรรมค้ำจุนโลก แต่ก่อนจะค้ำจุนโลกได้ มันต้องค้ำจุนใจเราให้ได้ก่อน แต่แม่ต้องเตือนสติลูกไว้นิดนึง ชีวิตมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบตลอดเวลา ถึงแม้ลูกจะอวยพรตัวเองดีแค่ไหน บางวันพายุฝนฟ้าคะนองก็อาจจะโหมกระหน่ำเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว วันที่ลูกรู้สึกว่าทำไมฉันคิดบวก แล้วเรื่องร้ายยังเกิดขึ้นอีก วันนั้นแหละ คือวันสอบร้ายของจริง แล้วเราจะทำอย่างไรในวันที่ใจมันพังยับเยินจนไม่มีแรงแม้แต่จะส่องกระจก จะไปเอาคำอวยพรมาจากไหน ในเมื่อข้างในมันมืดมิดไปหมด แม่มีคำตอบรออยู่
ลูกเอ๋ย แม่รู้ว่าชีวิตจริงมันโหดร้ายกว่าในนิยาย บางวันเราตื่นมาด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น อวยพรตัวเองดิบดี แต่พอสายๆหน่อย โดนเจ้านายด่า โดนลูกค้าเทงาน หรือคนรักทำร้ายจิตใจ ไอ้พลังบวกที่เราสร้างมาเมื่อเช้า มันเหมือนลูกโป่งที่โดนเข็มจิ้ม แตกดังโพละหายวับไปกับตา แล้วความโกรธ ความน้อยใจ ความท้อแท้ ก็ถาโถมเข้ามาแทนที่ ลูกอาจจะคิดว่า เห็นไหมแม่ อวยพรไปก็ไร้ประโยชน์ ของจริงมันเจ็บกว่าที่คิด แม่จะบอกให้นะลูก ว่าการอวยพรตัวเองในตอนเช้า ไม่ได้ทำเพื่อกันไม่ให้เกิดเรื่องร้าย แต่ทำเพื่อให้ลูกมีสติ และมีแรงรับมือกับเรื่องร้ายได้ดีขึ้นต่างหาก เปรียบเหมือนการที่ลูกกินข้าวเช้าให้อิ่ม การกินข้าวอิ่มไม่ได้แปลว่าวันนั้น ลูกจะต้องไม่ทำงานหนัก ไม่ได้แปลว่าลูกจะต้องไม่แบกของ แต่การกินอิ่มจะทำให้ลูกมีแรงแบกของ มีแรงสู้งาน โดยไม่เป็นลมล้มพับไปซะก่อน การอวยพรตัวเองก็คืออาหารใจที่ทำให้ใจลูกแกร่งพอที่จะรับแรงกระแทก ในวันที่ลูกเจอปัญหาหนักๆระหว่างวัน หรือตื่นมาพร้อมกับความทุกข์แสนสาหัส เช่นเพิ่งสูญเสียคนรัก ตกงาน หรือเป็นหนี้ท่วมหัว การจะมายืนยิ้มหน้ากระจกและพูดว่าฉันมีความสุขมันทำไม่ได้หรอกลูก มันฝืนธรรมชาติเกินไป จิตมันจะต่อต้าน ในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้ แม่ขอให้เปลี่ยนสูตรการอวยพร จากการโปรแกรมจิตด้านบวก มาเป็นการโอบกอดความทุกข์ด้วยความเข้าใจแทน เช้าวันที่ใจสลายให้ลูกกอดตัวเองแน่นๆ เอาแขนสองข้างโอบกอดตัวเองไว้ แล้วพูดกับตัวเองว่า แม่รู้ว่าลูกเจ็บ ไม่เป็นไรนะ เจ็บได้ ร้องไห้ได้ มันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ลูกไม่ได้อยู่คนเดียวนะ ลูกยังมีตัวลูกเอง และลูกยังมีลมหายใจนี้อยู่ เราจะค่อยๆผ่านวันนี้ไปด้วยกัน ทีละชั่วโมง ทีละนาที เอาเท่าที่ไหวนะลูก ลูกเห็นความต่างไหม นี่ไม่ใช่การบังคับให้มีความสุข แต่คือการยอมรับความจริง และให้กำลังใจตัวเองในฐานะเพื่อนร่วมทุกข์ การอวยพรแบบนี้ส่งพลังยิ่งกว่าคำพูดสวยหรู เพราะมันคือความเมตตากรุณาที่แท้จริง คือไม่ทอดทิ้งตัวเองในวันที่แย่ที่สุด เมื่อลูกทำแบบนี้ จิตใจที่กำลังตื่นตระหนกและหวาดกลัว จะค่อยๆสงบลง มันจะรู้สึกเหมือนมีหลักให้ยึด เหมือนเรือที่เจอพายุแต่เราทิ้งสมอไว้แน่น อย่างน้อยเรือก็โคลงเคลง แต่ไม่ลอยเท่งๆออกไปกลางทะเลลึก และจุดพีคสำคัญที่สุดที่แม่จะบอกลูกคือ การแผ่เมตตาให้ศัตรู หรือสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความทุกข์นั้น นี่คือขั้นกว่าของการอวยพรตัวเอง เพราะตราบใดที่ลูกยังกำถ่านไฟร้อนแห่งความโกรธแค้นไว้ในมือ คนที่มือพองคือลูกไม่ใช่เขา ในตอนเช้า หลังจากอวยพรตัวเองแล้ว ถ้าลูกนึกหน้าคนที่ทำให้ลูกเจ็บปวด แล้วใจมันจี๊ดขึ้นมา ให้ลูกลองฝืนใจ ในช่วงแรกต้องฝืนนะลูก พูดเบาๆว่า ขอให้เขาไปดีเถิด ขอให้เขามีความสุขตามทางของเขา และขอให้ฉันหลุดพ้นจากบ่วงกรรมนี้กับเขาอย่างเด็ดขาด อโหสิกรรมให้กันตรงนี้ เดี๋ยวนี้ การทำแบบนี้คือการตัดโซ่ตรวนที่ล่ามขาของลูกไว้กับอดีต เมื่อลูกตัดโซ่นี้ขาด ตัวลูกจะเบาหวิว พลังงานของลูกจะสะอาดบริสุทธิ์อย่างแท้จริง และนั่นแหละคือวินาทีที่ลูกได้อวยพรให้ตัวเองเป็นอิสระ แต่มันยังมีเคล็ดลับสุดท้าย เป็นไม้ตายที่แม่เก็บไว้ จะทำให้คำอวยพรของลูกไม่ใช่แค่คำพูดลอยๆ แต่กลายเป็นสัจจะวาจาที่ฟ้าดินต้องรับรู้ และเปิดทางให้ลูกเดินไป
ลูกรัก เดินทางมาถึงตรงนี้ ใจของลูกคงจะเริ่มมองเห็นแสงสว่างรำไรแล้วใช่ไหม แม่ได้เล่าถึงการเริ่มต้นวันใหม่ การพูดหน้ากระจก การรับมือกับวันที่เลวร้าย และการให้อภัยไปแล้ว ส่วนสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่จะมัดรวมทุกอย่างให้กลายเป็นจริง คือสิ่งที่แม่เรียกว่า สัจจะบารมี ลูกรู้ไหมว่าทำไมบางคนขอพรแล้วได้ผล บางคนขอพรแล้วเงียบกริบ กุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่เทวดาองค์ไหน แต่อยู่ที่สัจจะหรือความจริงในใจคนขอ การอวยพรตัวเองในตอนเช้าจะศักดิ์สิทธิ์ที่สุด เมื่อลูกตั้งมันเป็นสัจจะประจำวัน แทนที่จะขอเฉยๆว่า ขอให้วันนี้รวยๆ ขอให้วันนี้งานราบรื่น ให้ลูกเปลี่ยนเป็นคำมั่นสัญญาว่า วันนี้ข้าพเจ้าจะตั้งใจทำงานด้วยความซื่อสัตย์ จะพูดจาไพเราะกับทุกคน และจะยิ้มสู้กับทุกปัญหา ขออำนาจแห่งความตั้งใจดีนี้ จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จ เห็นไหมลูก มันต่างกันนะ แบบแรกคือขอทาน รอให้ฟ้าประทานให้ แต่แบบที่สองคือผู้สร้าง สร้างเหตุที่ดี แล้วผลที่ดีมันจะตามมาเองตามกฎแห่งกรรม นี่คือการดึงพลังธรรมชาติมาหนุนนำชีวิต แม่ขอสรุปเป็นพิธีกรรมยามเช้าฉบับย่อ ที่ลูกสามารถนำไปทำได้จริงทุกวัน ใช้เวลาไม่เกินสามนาที แต่เปลี่ยนชีวิตได้สามภพชาติ ตื่นรู้ ทันทีที่รู้สึกตัว หายใจเข้าลึกๆ ยิ้ม แล้วพูดในใจว่า ขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ ส่องธรรม ตอนล้างหน้าแปรงฟัน มองตาตัวเองในกระจก แล้วบอกรักตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง เหมือนแม่ให้กำลังใจลูก ตั้งสัจจะ ก่อนก้าวเท้าออกจากบ้าน หรือก่อนเริ่มงาน ให้ตั้งจิตอธิษฐานสั้นๆว่า วันนี้ฉันขอตั้งจิตว่าจะคิดดี พูดดี ทำดี จะไม่เบียดเบียนใคร และขอให้บุญกุศลจากเจตนานี้ ปกป้องคุ้มครองฉันและคนที่ฉันรัก ให้มีความสุขตลอดทั้งวัน
แค่นี้เองลูก ไม่ต้องลงทุนเงินทอง ไม่ต้องเดินทางไกล สิ่งที่ต้องใช้มีเพียงใจที่เข้มแข็งและศรัทธาในตัวเอง แม่เคยเห็นลูกศิษย์แม่หลายคน จากคนที่หน้าดำคร่ำเครียด ชีวิตมีแต่ทางตัน พอเขาเริ่มปฏิบัติบูชาตัวเองด้วยคำอวยพรทุกเช้า ไม่น่าเชื่อนะลูก หน้าตาเขาผ่องใสขึ้น แววตาเขาเปลี่ยนไป ปัญหาที่เคยแก้ไม่ได้ อยู่ดีๆก็มีคนยื่นมือมาช่วย หรือนึกวิธีแก้ออกเองเสียดื้อๆ ที่เป็นแบบนี้เพราะคลื่นความถี่ของเขาเปลี่ยน จากคลื่นแห่งความทุกข์ เป็นคลื่นแห่งความเบิกบาน โลกใบนี้จะจัดสรรสิ่งที่คู่ควรกับคลื่นพลังงานของลูกเสมอ ถ้าลูกตื่นมาเป็นดวงอาทิตย์ที่ส่องแสง ลูกก็จะได้เจอกับดอกไม้ที่บานรับแสงแดด แต่ถ้าลูกตื่นมาเป็นพายุ ลูกก็จะได้เจอกับความเสียหายพังทลาย เลือกเอานะลูก ว่าพรุ่งนี้เช้า ลูกอยากจะเป็นอะไร
มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะลูก แม่ดีใจที่ลูกอดทนฟังคนแก่อย่างแม่บ่นมาจนถึงตอนนี้ การที่ลูกยังฟังอยู่ แสดงว่าลึกๆแล้วลูกรักตัวเอง และลูกต้องการจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น นั่นคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดแล้ว จำคำแม่ไว้นะลูก ชีวิตคนเรามันสั้นนัก วันนี้เราตื่นขึ้นมา พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ตื่นก็ได้ ไม่มีใครรู้วันตาย เพราะฉะนั้นทุกเช้าที่ได้ตื่นมา มันคือกำไร มันคือโบนัสที่สวรรค์มอบให้ อย่าใช้โบนัสนี้ไปกับการสะสมความทุกข์ ความเกลียดชัง หรือการดุด่าตัวเองอีกเลย โลกข้างนอกมันโหดร้ายพอแล้ว อย่าให้โลกข้างในใจของลูกโหดร้ายซ้ำเติมอีกเลย จงเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุดให้กับตัวเอง จงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง และจงเป็นแสงสว่างนำทางให้กับตัวเอง ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป แม่ขอฝากการบ้านชิ้นสำคัญให้ลูกลองทำดูนะ ลองตื่นมาอวยพรให้ตัวเองติดต่อกันสัก ยี่สิบเอ็ด วัน ทำให้มันเป็นนิสัย ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งของลมหายใจ ไม่ว่าวันนั้นฝนจะตก แดดจะออก หรือลูกจะร้องไห้หนักแค่ไหน อย่าลืมที่จะจบบทสนทนากับตัวเองด้วยคำว่า รักนะ สู้ๆนะคนเก่ง เมื่อลูกทำจนชิน ลูกจะกลายเป็นเสาสัญญาณที่ปล่อยแต่คลื่นความเมตตา และความโชคดีออกไปสู่จักรวาล และเชื่อแม่เถิดว่า จักรวาลจะตอบรับคำอวยพรของลูก ด้วยของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด นั่นคือ ความสงบเย็นในจิตใจ และความสำเร็จที่ยั่งยืน ก่อนจากกันวันนี้ แม่ขอรวบรวมพลังใจ พลังความปรารถนาดีทั้งหมดของแม่ ส่งผ่านเสียงนี้ไปถึงใจลูกทุกคน ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก จงมารวมตัวกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย ปกป้องคุ้มครองลูกๆของแม่ทุกคน ให้ตื่นก็เป็นสุข หลับก็เป็นสุข คิดสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบที่ประกอบด้วยธรรม ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ ขอให้พรุ่งนี้เช้าและทุกๆเช้าของลูก เป็นเช้าที่สดใส เป็นเช้าแห่งการต้นเริ่มต้นใหม่ที่มีพลัง ขอให้ลูกรักตัวเองให้เป็น แล้วลูกจะเป็นที่รักของโลกใบนี้ เจริญพรนะลูก สวัสดี